การใช้งานกระดานถามตอบ ฟังก์ชันกระดานถามตอบนะครับเป็นฟังก์ชันที่ระบบ iCassava เนี่ยเปิดโอกาสให้กับสมาชิก iCassava ทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าสอบถามข้อมูลซึ่งกันและกันได้นะครับ โดยขั้นตอนการเข้าใช้งานเนี่ยให้เลือกที่เมนูกระดานถามตอบด้านบนได้เลยครับ และนี่ก็เป็นหน้าหลักของกระดานถามตอบนะครับ ส่วนด้านบนนี่คือแบบฟอร์มสำหรับสืบค้นข้อมูลกระดานถามตอบทั้งหมดนะครับ ด้านซ้ายคือหมวดหมู่นะครับ และด้านขวาคือรายการกระดานถามตอบทั้งหมดครับ เรามาดูในส่วนของหมวดหมู่ของกระดานถามตอบกันนะครับ ปัจจุบันนะครับหมวดหมู่หลักๆของกระดานถามตอบในระบบ iCassava เนี่ยแบ่งออกเป็น 5 หมวดหลักๆ ด้วยกัน ก็คือ FAQ นะครับ ถามตอบทั่วไป อื่นๆ แจ้งปัญหาการใช้งาน และหมวดหมู่เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ในส่วนหมวดหมู่เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับ จะเป็นหมวดหมู่พิเศษที่มีผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ที่สามารถตั้งกระทู้ได้ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการสืบค้นข้อมูลกระทู้ในกระดานถามตอบนี้ต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิกที่แบบฟอร์มสืบค้นเลยครับ แล้วก็พิมพ์คำสำคัญหรือว่าข้อมูลที่เราต้องการจะค้นหา อย่างเคสตัวอย่างนี้ผมอยากจะหากระทู้ที่มีคำว่าโรคนะครับ แล้วก็ปุ่มค้นหาเลย ผลการสืบค้นก็จะแสดงผลตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกระทู้ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับโรคของมันสำปะหลังนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูข้างในได้ เรากลับมาที่หน้าหลักของกระดานถามตอบกันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะตั้งกระทู้ใหม่นะครับ ให้สมาชิก Cassava เนี่ยกดที่ปุ่มบวกด้านล่างขวาเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะแสดงผลแบบฟอร์มสำหรับตั้งกระทู้นะครับ ซึ่งแบบฟอร์มนี้นะครับ ต้องการข้อมูลหัวข้อกระทู้ หมวดหมู่ รายละเอียด และก็แนบรูปครับ ให้กรอกรายละเอียดลงไปในแบบฟอร์มได้เลยครับ หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดหัวข้อกระทู้แล้วก็รายละเอียดของกระทู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่ต้องการแนบรูปลงไปในกระทู้เนี่ยให้คลิกปุ่มแนบรูปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกปุ่มบวกครับ และเลือกไฟล์ที่ต้องการเลยครับ หลังจากที่ระบบอัปโหลดไฟล์ที่เราเลือกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเขาจะแสดงผลด้านล่างนี้นะครับ กดเลือกเลยครับ และกดปุ่มบันทึก เท่านี้นะครับ กระทู้ใหม่ของเราก็ถูกโพสต์ลงไปในกระดานถามตอบเรียบร้อยแล้วครับ ในกรณีที่ต้องการตอบกระทู้นะครับ ให้เราเลือกกระทู้ที่เราต้องการตอบก่อน หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะแสดงผลมาเลยนะครับ ว่ากระทู้ที่เราเลือกเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ให้กดปุ่มตอบกระทู้ครับ กรอกรายละเอียดลงในแบบฟอร์มตอบกระทู้เลยครับ และหลังจากที่กรอกข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ในกรณีที่ต้องการแนบรูปก็คลิกที่ปุ่มคลิกเพื่อแนบรูปเลยครับ เลือกรูปที่ต้องการนะครับ และกดปุ่มบันทึก เท่านี้นะครับ เราก็ตอบกระทู้เรียบร้อยแล้วครับ